เอาไป ไป ไป ไปกันต่อ
เป็นไงล่ะตาแห้ว นี่เราก็ได้มากันยังบ้านปอบแล้วนะ แต่เราก็มากันแค่ผ่านนะเว้ย นี่ไง
กลัวเปล่า
ไม่มองกันเลยนะมึง เมื่อกี้บอกไม่กลัว ไม่กลัว อะไรวะ พาลุงแห้วมาลองดูเล่นๆ นะ
ไป
แต่มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ บ้านจะพังแต่นี่
ไม่รู้ว่ามีคนมาปราบไปหรือยัง ก็สวัสดี FC ทุกท่านกันด้วยนะครับนะ ก็อยู่กับผมชัยใหญ่นะครับ ก็เมื่อเช้าเนี่ยผมเนี่ยนำมะม่วงนะ นำมะม่วงฟ้าผ่านะครับ ทุกคน ไปฝากแม่นางอรวรรณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีคนมาจะมาขโมยอยู่นะ ผมให้ไปหมดเลยนะ ผมไปเก็บใหม่ ผมไปเก็บใหม่เอานะครับ ทุกคน แล้วก็วันนี้เนี่ยผมมากับลุงทั้งสองนะครับ ลุงแห้วนะครับ นี่คือลุงแห้วนะ ส่วนนี้ก็คือลุงนัยนั่นเองนะครับ ทุกคนนะ ก็คือท่านทั้งสองเนี่ย วันนี้เนี่ย จะเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของเขานะครับ เห็นเขาบอกว่าเขาจะกลับไปเมืองเหรอ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับลุง
เออ เดี๋ยวว่าจะพาตาแห้วไปเที่ยวเมืองลับแลด้วยกับเองนะ
ครับ อยากเข้าไหมลุง
อยากครับ
อยากไหม
อยากครับ เออ ดีเลย
ก็นี่เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยได้เห็นลุงแห้วแล้วก็ลุงนัยเนี่ยอยู่ด้วยกันนะ เป็นคลิปแรกนะครับ ทุกคน วันนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นพวกผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าจะเดินทางไปยังเมืองลับแลที่แม่นางอรวรรณอยู่นะครับ คือลุงนัยก็จะกลับบ้านเกิดเลยนะ ลุงนัยลองเล่าให้เขาฟังหน่อยว่าลุงนัยจะไปยังไงมายังไง
เรื่องนี้ลุงว่าก็ยังพูดยากอยู่นะ แต่ที่ลุงพูด ลุงบอกเองไปก็น่าจะอีกพักแหละ แต่ว่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หมู่บ้านเมืองลับแลกัน เดี๋ยวจะพาเองกับตาแห้วไปกันด้วยนะ เออ
โอเคครับทุกคน ก่อนจะไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทั้งสามคนนะครับ โอเคทุกคน ไปกันเลยดีกว่า ไป เดินดีๆ นะลุงแห้ว
เดินดูเดี๋ยวลุงแห้วเอ้ย ทางแถวนี้
ก็คือลุงนัยเนี่ยก็ยังเจ็บขาอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยหายดี 100% นะ แต่ก็พอเดินป่าได้แล้วครับทุกคน โอ้โห คุณลุงทั้งสองเนี่ยมีแต่รองเท้าแตะนะ ของผมเลยเป็นผ้าใบนะครับทุกคน แต่วันหลังผมเอาผ้าใบมาให้นะครับ
ลุงแห้วเอ้ย ถ้ามันคุยกับเองอะได้ยินไหม ได้ยิน เป็นไงบ้างตาแห้ว เหนื่อยไหม ก็เหนื่อยอยู่ เออ นี่ก็เดินกันมาพักใหญ่แล้วนะ <coughs> จะนั่งพักนั่งกินน้ำนั่งคุยอะไรกันก่อนไหม พอเลย ฮะ เออ นี่ข้าก็เริ่มจะปวดขาแล้ว
เริ่มปวดขาเหรอ ผมว่านั่งพักกันก่อนไหมล่ะ
ก็ได้นะ ใช่ เดินเยอะแล้วลุงเนี่ยจะรู้สึกว่าปวดขานิดหน่อย เออ จะนั่งนี่กันก่อนก็ได้
อ๋อ นั่งตรงนี้ก่อนก็ได้ครับลุง
เอานั่งเลย
ลุงแห้วเปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทไหม ถนัดไหม ผมว่าลุงแห้วเปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทดีกว่า
เออ ก็ดีนะ
ลุงแห้วแต่งตัวชิลมากเลยนะครับ เดินป่าเนี่ย ทรงผมเหมือนลุงนัยแต่ก่อนเลยอะ
ใช่ ใช่ ใช่
เนาะ เหมือนลุงนัยเมื่อก่อนเลยอะ
แต่ว่า เอ้ย มึงขึ้นมานั่งนี่สิวะ โอ้ พวกกันนี่ เออ นั่งตรงนั้นแหละ เป็นไงบ้างชัย
ก็โอเคครับ ก็เมื่อเช้าเนี่ย เหมือนแม่นางอรวรรณ
ทำไมหรือ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ได้พูดถึงลุงบ้างไหม แม่อรวรรณ
ก็พูด พูดถึงอยู่นะ
อ๋อ
ก็พูดถึงอยู่บ้างนะ บอกว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง
เออ เออ
ประมาณนี้ครับลุง แค่เนี้ย
ดูท่าแล้วเนี่ย เหมือนกับว่า ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยให้กับลุงอยู่นะ เออ แล้วดูจากทีท่าเนี่ย อยากจะให้ลุงกลับไปอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาซะหรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ผมว่าก็เขาก็อยากเหมือนกันนะ เขาคงอยากจะมีพ่อเหมือนกันแหละ
ใช่ แล้วเอ็ง เอ้ย แล้ว เออ ตาแห้ว แล้วเอ็งไม่มีลูกมีเมียหรือ ไม่มี อ๋อ ก็ดีนะ อยู่คนเดียวเนี่ย นะ เออ เดี๋ยวว่าเดินไปข้างหน้านี้อีกพักก็จะมีห้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปพักกันอีกทีข้างหน้า พักดื่มน้ำ ดื่มอะไรกันด้วย นั่งคุยกันไปอีกสักพัก
ไป ไป ลุงแห้วไป
ไปเลย แห้ว เดี๋ยวตามมา เออ ไร่ลุงแห้วนี่ก็ดีนะ ปลูกผักสวนครัวเต็มไปหมดเลย
บ้านลุงแห้วถูกยึดไปแล้วลุง
แล้วตาแห้วคิดยังไงล่ะ ฮะ
ไม่รู้อะ ลุงแห้วคิดยังไงเหรอครับ
อยากจะสะใจไง หรือว่ายังไง หรืออยากได้ที่ตัวเองคืนหรือเปล่า ใช่ อยากได้ที่ตัวเองคืน ดูท่าแล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้ เดินดีๆ นะ
ระวังหนามนะลุง
หนามนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้ลุงจะเดินทางไปห้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ เราจะไปพักกันที่ห้วยกันก่อนใช่ไหมลุง
ใช่แล้ว
อ๋อ โอเคครับ
ดื่มน้ำดื่มอะไรกันก่อน
โอเคครับ แต่ว่าวันนี้ปืนลุงไม่ได้เอามานะครับ
ว่ายังไงนะ
ลุงไม่ได้เอาปืนมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ วันนี้ลุงไม่ได้เอาปืนมา
ผมว่าเอามาก็คงไม่น่าได้ใช้หรอกมั้ง
น่าไม่ได้ น่าจะคงไม่ได้ใช้
เพราะว่าเราเนี่ยจะไม่ยิงอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ อีกอย่างมันก็ไม่ใช่ปืนเราด้วย ลุงแห้ววันนั้น <laughs> ลุงแห้วกับผมวันนั้นหนีเตลิดเปิดเปิงแหละ ตลกมากเลยลุง ที่ผมบอกลุงไง
อ่ะ ตามมาเว้ย อีกหน่อยนึงก็ถึงห้วยแล้วตาแห้วเอ้ย เป็นไงบ้าง เดินมาพักหนึ่ง ฮะ
ก็เหนื่อยอยู่
พอได้อยู่ใช่ไหม
ใช่
ลุงแห้วนะพูดที่ค่อนข้างจะชัดแล้วนะครับ
ระวังจะดีใส่กัน
ลุงแห้วกลัวผีไหม
ไม่กลัว
เยส ไม่กลัวด้วยนะครับ เอาดี วันนั้นผมเห็นลุงวิ่งตามตูดผมอยู่
ไม่กลัวผีแต่กลัวหมอผีใช่ไหม
ใช่
โอ้ เอาเรื่องกับมึงเว้ย
เดี๋ยวครับ ลุงนัยหัวเราะนะครับ
ใช่
ไม่กลัวผีแต่กลัวหมอผีนะครับ ก็คนเขาถือมีดมาไม่กลัวก็บ้าแล้วนะครับ
ไม่หนีก็โดนกันพอดีใช่ไหมตาแห้ว
ไม่หนีก็โดนกันพอดี ลุงนัยก็ค่อนข้างที่จะชอบแซวลุงแห้ว ลุงแห้วเลยนะครับ ลุงแห้วบอกจะถึงกี่โมง
โคตรเหนื่อยเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาทางลัดกันลงไปข้างหน้านี่หน่อยนะ
มะม่วงอร่อยไหมที่ผมเอามาฝากลุงๆ เนี่ย
โอ้ มันมากเลยเว้ย
อุ้ย <laughs> หัวลุงแห้วเขก ลุงนัย เมื่อกี้หัวลุงแห้วเขกไม้
อะไรวะลุงแห้วนี่ สงสัยจะเดินดูกันแล้วพอดี
สงสัยแบบผมจะบังตา ต้องตัดผมแล้วมั้งลุงแห้ว
เออ
ตัดไหมครับ ตัดไหมครับลุงแห้ว ตลกนะทุกคน ตลกมากเลยเมื่อกี้ อันนี้เป็นทางลัดใช่ไหมลุง
เป็นไงบ้างวะตาแห้ว คอเริ่มแห้งยัง
เริ่มแห้งแล้ว
หน่อยเดียว หน่อยเดียว
หิวน้ำ
เออ ข้างหน้านี่แหละ
หิวน้ำเหรอลุง
ใจเย็นๆ นี่จะบอกอะไรให้นะ ป่าแถวเนี้ยอันตรายนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
กูรู้ดูท่าเนี่ย ป่าแถวเนี้ย ตาแห้วน่าจะยังไม่เคยมา ใช่ไหม
ใช่เลย
เออ นี่ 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 ข้างหน้านี่
นี่ถึงแล้วลุงแห้ว
มีป่าเนี่ย
ถึงแล้วครับ ลุงแห้วถึงแล้ว อุ้ย มีคนมากั้นด้วย มีคนมากั้นด้วยนะครับทุกคน ใครมากั้นนะ
เนี่ย
คนเอาถุงปุ๋ยมากั้น
ดูท่าน่าจะเป็นชาวคนลับแลหรือไม่
คนลับแลเขามีถุงปุ๋ยด้วยเหรอลุง ผมว่าไม่น่านะ น่าจะเป็น
เออ
ก็มีสวนนะ ผมว่าก็มีสวนนะ ดูดิ
จริงๆ มันไม่มีกระสอบนะ
ใช่ไหมลุง
เออ จริงๆ มันมีแค่แผ่นหินแบบนี้ เป็นยาง
เราต้องเดินทางข้ามไปฝั่งโน้นนะ อุ๊ย น้ำเข้ารองเท้าด้วยทุกคน รองเท้าผมมันก็เริ่มเสียหายแล้วนะครับ ชุ่มเลยนะครับ เอาเปลี่ยนรองเท้าก่อน
อ้าว นั่น เห็นไหม ไอ้ชัยเอารองเท้าไป ไอ้รองเท้าบูทมาสะพายของเราไง
ลุงนัยก็ชอบ เหมือนจะชอบแกล้งลุงแห้วด้วยนะครับ ลุงแห้วไหวไหม ไหวนะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปหาสาวๆ แล้วก็ของดีๆ กิน
เป็นไงบ้าง
เอาไหมลุงแห้ว
ห้วยนี่ไปสดชื่นไหม สดชื่น
ลุงแห้วเคยเจอสาวๆ ไหม ไม่เคยเจอด้วย เดี๋ยวลุงแห้วได้เจอแน่ ลุงแห้วไปอะ
เออ แล้วไม้อะไรมันติดเนี่ย
เอาไป ไป ไป ไปกันต่อ เอารองเท้าคู่นี้ก็เดี๋ยวผมถือไปให้นะลุง
เออ นี่เราก็ได้ข้ามมากันอีกฝั่งแล้วนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ
ไปกันต่อลุงแห้ว
เป็นไงบ้างวะ กูว่าได้น้ำห้วยนี้ไปลุงแห้วน่าจะ เอ้ย แต่แห้วน่าจะฟิตขึ้นมาเลยดิ
ฟิตไหมครับลุง
ฟิตเลย
ฟิตไหมครับ
เป็นไงบ้างแต่แห้ว สดชื่นไหม
สดชื่นมาก
เออ ก็ดีนะ นี่นะ ป่าแถบนี้ก็จะเป็นหินแผ่นนะ ทั้งลูกเลยนะ ภูเขาพวกนี้ พอมองไปแล้วเนี่ย เออ ใครเองลองหันไปดูดิ
ทำไมเหรอลุง
เนี่ย มองไปแล้วมันจะเป็นแผ่นหินเกือบทั้งลูกเลยนะ
ใช่ครับ นู่นนะ
ทั้งลูกนะ
ข้างบนนู่นนะครับ ไม่ใช่ดินนะครับทุกคน เป็นหินหมดเลย แจ๋วอะลุงแห้ว เฟี้ยวอะ แต่งตัวง่ายๆ สไตล์ลุงแห้วนะครับ
ระวังนะลุง
เออ เกือบเขกอีกทีหนึ่งอะ
เอานะลุง มีเจ็บกันนะ
ลุง
เออ ว่าไง
ทางนี้เราจะผ่านบ้านปอบด้วยเหรอ
มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ เอ้ย ว่าไงตาแห้ว กลัวปอบไหมวะ
ไม่กลัว
เฮ้ย เอาดี ไม่กลัวปอบเหรอ
นี่กูเชื่อมึงได้ไหมวะตาแห้ว โอ้ย
ตาแห้วไม่กลัวปอบนะครับ ตาแห้วลุงผู้ไม่กลัวปอบ
ก็แค่ปอบนะ ตาแห้วนะ ระวังนะเว้ย
ลุงแห้วตัดผมไหมครับ
อยากตัดเหมือนกัน
อยากตัดเหมือนกันเหรอ
ใช่
เย้ ของจริง อยากตัดซะด้วย เดี๋ยวกลับมาผมพาตัดนะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะพาลุงไปดูสาวๆก่อน
ดูจาก
สาวอะไรอยู่ในป่าวะ
ฮะ
สาวอะไรอยู่ในป่านี่
น่าจะเสาไฟฟ้ามั้ง
เป็นไงล่ะเนี่ย ฮะ เป็นไง ฮะ แป๊บนึง เดี๋ยวนั่งพักขากันก่อน
โอ้ นั่งพักขาก่อนใช่ไหมครับ
เออ อุ๊ย
เป็นไรครับ
เปล่า เปล่า ไม่มีอะไรหรอก
ลุงแห้วนั่งข้างบนสิลุง
เออ ลุงแห้วนี่ โอ้ย ก็ติดขี้เกรงใจกันเกิน คนกันเองนะ
นั่งเลยครับคุณลุง
เออ เป็นไงล่ะตาแห้ว นี่เราก็ได้มากันยังบ้านปอบแล้วนะ แต่เราก็มากันแค่ผ่านนะเว้ย นี่ไง
กลัวเปล่า
ไม่มองกันเลยนะมึง เมื่อกี้บอกไม่กลัว ไม่กลัว อะไรวะนี่
ไป เดินทางกันต่อดีกว่า
ไป ไป ไป
บอกไม่กลัว ไม่กลัว ใช้แค่เป็นทางผ่านนะครับ
นี่สภาพหน้าตามันก็จะประมาณนี้ แต่พาลูกเนี่ยมาลองดูเล่นๆนะ
ไป
มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
บ้านจะพังแล้วนี่
ไม่รู้ว่ามีคนมาปราบไปหรือยัง ช่างมันเถอะ ไม่เกี่ยวกับเรานะ
เดี๋ยวไม่แน่ คืนนี้เราอาจจะได้พักกันแถวๆ นี้นะ เดี๋ยวลองไปดูสถานที่กันก่อนก็ได้
ก็ดีนะครับผมว่า
เออ เพราะว่าเปลอะไรของเราก็มีกันคนละใบใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ เออ
ลงไปดูก่อนก็ได้นะผมว่า
อะไรนะ
ลงไปดูก่อนก็ดีนะ
ใช่ เพราะว่าเราเนี่ยต้องเดินกันอีกไกล
ใช่ครับ
อีกอย่างเนี่ย เสบียงเราก็มี เดี๋ยวเราพักกันเตรียมตัว พักผ่อนเก็บแรงไว้นอนพรุ่งนี้ก็ดีนะ
ใช่ครับลุง
นี่ก็ใช่นี่
เผื่อคืนนี้เนี่ยจะมีอะไรสนุกสนุกมาหาเรานะ
ใช่ ใช่ อาจเป็นไปได้นะ นี่แค่ตรงนี้นะ แถวๆ นี้นะ น่าจะดี เป็นไง
ลุงแห้วแป๊บนึงนะลุง
เป็นไงบ้างวะตอนนี้แถวนี้ ดีไหม ดี ก็ลม พูดไม่เลย นี่นะ ที่เราจะ
พักกันคืนนี้
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะหาที่นั่งพักกินข้าวกันก่อนนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน